แกงผักขี้เหล็กพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง เครื่องเน้นๆเลย โอ้ เน้นหนัง เน้นภาพยนตร์ กินร้อนๆจักหน่อยพี่น้อง โอ้ ฟังเสียงแก๊ส กำลังฟดพี่น้อง กำลังบุบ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  กำลังสิได้ที่พี่น้อง ซดแซ่บๆ ข้าวเหนียวเฮานี่ ใส่หนังหนาๆเลย เต็มที่ เต็มที่ มื้อนี้บ่มีไผอยู่เลยพี่น้อง พากันไปเบิ่งนักเรียนนักศึกษาเต้นกัน เต้นอิหยังบุมื้อนี้ งานโรงเรียน อยู่ผู้เดียวยืนนำผู้เดียวแหละพี่น้อง อยู่คนเดียวแล้วก็ซัดคนเดียวครับพี่น้อง ซดฮ้อนๆแซ่บ ข้าวเหนียวใหม่ๆฮ้อนๆ นั่งกินอยู่ครัวพี่น้องเอ้ย โอ้ ข้าวก็นึ่งใหม่ๆฮ้อนๆ แจ๋วๆเลย ฮ้อนๆเลยพี่น้อง โอ้ ฮ้อนแล้วมั้ง บุบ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 แล้ว ปิดแก๊สแล้วนะครับ โอเค ตักจักคราวก่อนพี่น้อง แท่นมานะพี่น้อง สดฮ้อน โอ้ เข้ากันปานหยังมาพี่น้อง มีปิ้งปลาดุก ปลาดุกไง เรากินไปแล้วครึ่งหนึ่ง เนาะ จั่งใดก็แซ่บๆนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แกงหนัง ขาดอยู่อย่างหนึ่งนะพี่น้อง หอมหัวแดง โอ้ แม่นสองอย่างตัวนี้ ขาดหอมหัวแดงกับผักขาพี่น้อง มีผักขาใส่นำคือสิแซ่บกว่านี้อีก แล้วมาอยู่ตลาดก็บ่มี ใส่หอมหัวแดงกับผักขานำสิแซ่บกว่านี้พี่น้อง หอมเข้ากัน เสียงหยังวะ มันไปเบิดน้ำทิพย์อยู่บ้าน บ่เปิดไฟซะ อ๋อ มันบ่มีคนอยู่บ้าน ได้ยินแต่เสียง ตื่นเบิด ซดเอา ซดเอาเด้อพี่น้อง ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ เพื่อได้สร้างรายได้ไปนำกันพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิป คำอำลาลาจากพี่น้อง